โอ๋โชว์Zaap Channel.
ก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๋โชว์Zaap Channel นะครับวันนี้เราอยู่ที่วัดแสนสุขนะครับอยู่ที่ บางแสนชลบุรีนี่แหละครับใกล้ๆบ้านเนาะตอนแรกอยากไป นครนายกแต่ว่าตื่นสายนะครับเวลาเดินทางไม่พอแล้วก็เดินทางไกลมากนะครับวันนี้ก็เลย มาที่บางแสนครับ เรามาดูกันว่า บางแสนเนี่ยเราจะไปที่ไหนกันบ้างนะครับ เนาะทริปเป็นหยุดเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ Hello，大家好，Hello，宝宝们，你好，中国朋友啊，是我不会说中文的，对不起，然后记得关注我一下啊。泰国有什么好玩，有什么好吃，我要给你们看看啊。希望你们喜欢我的视频。โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับ ภายในวัดเนาะมีอะไรบ้างนะครับ ไปทำบุญกัน ทริป1วันบางแสนอ่างศิลาอะไรเงี้ยนะฮะ มาดูกันว่าเราจะไปไหนกันบ้างนะครับ โอเคก็ ก็เสร็จแล้วนะครับจากวัดแสนสุขนะครับ เสร็จวัดไทยเราก็เลยมาต่อที่วัดจีนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดเป็นศาลเจ้านาจานะครับ ที่อ่างศิลานี่แหละแล้วก็ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศนะครับ แล้วก็ข้อมูลต่างๆเดี๋ยวอินเสิร์ตให้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกัน รอบๆวัดนะครับ โอเค go ศาลเจ้านาจาตั้งอยู่ที่อ่างศิลาจังหวัดชลบุรี เป็นสถานที่ที่หลายคนคงรู้จักกันดี เมื่อมาเที่ยวหาดบางแสน ก็แวะไหว้ศาลเจ้านาจา ที่อยู่บริเวณตลาดอ่างศิลาไม่ไกลจากชายหาดบางแสนนัก ศาลเจ้านาจาอ่างศิลาเดิมเป็นศาลเจ้าเล็กๆ ด้วยความเคารพศรัทธาของผู้ที่มากราบไหว้ ด้วยเชื่อกันว่าให้โชคทางด้านการค้าทำให้ศาลเจ้าแห่งนี้ถูกพัฒนาปรับปรุงเรื่อยมาจวบจนถึงปัจจุบัน เป็นศาลเจ้าจีนที่ใหญ่โตสวยงามตระการตา สร้างด้วยประติมากรรมแบบจีน มีองค์เทพปางต่างๆ มากมายให้บูชา เพื่อความเป็นสิริมงคล ส่วนใหญ่ที่มากราบไหว้ มักมาขอเกี่ยวกับเรื่องงานให้ประสบความสำเร็จ และอีกที่ที่หนึ่งนะครับก็คือ ศาลเจ้าแม่สามมุขนะครับเป็นวัดจีนนะครับ อีกวัดหนึ่งนะครับ วันที่ไปคือโชคดีมากเป็นวันพระจีน แล้วก็เป็นวันโกนของไทยนะครับ วัดนี้ สักครั้งต้องไปนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ แล้วก็วัดนี้มีตำนานด้วยนะครับ ลอง search หาข้อมูลใน Google ดูนะครับ
โอ๋โชว์Zaaap Channel.
สวัสดีนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ร้านติ่มซำนะครับ ร้าน หาดใหญ่ติ่มซำณศรีราชานะครับ ก็เดี๋ยวทำบุญเสร็จแล้วก็ แวะกินแล้วค่อยกลับบ้านเนาะพัทยานะครับ สั่งมาหลายอย่างเลยวันนี้ นะครับ สั่งมาหลายอย่างเหมือนกันนะ โอเค center มา แล้วอยู่ นี่แหละครับ อ๋อ อันนี้จะเป็นเกี๊ยวกุ้ง อร่อยนะ ไม่เป่าฮือป่ะวะ ต่อไปอะไรดี อันนี้เป็น มีไข่นกกระทาด้วยอ่ะ เห็นปะ ต้องใช้ช้อนไหม นี่ อ๋อ รู้สึกจะมีซาลาเปาที่ยังไม่มานะ เกี๊ยวค่ะ เริ่มอิ่มแล้วนะจริงๆแล้วว่านี่คือแบบ แบตเตอรี่ก็จะหมดแล้วอะ ถ้าหายไปไม่ได้เทนะครับแสดงว่าแบตหมดเนาะ ก่อนที่แบตจะหมดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะที่จะกวนจู้มโมตา กวนจู้ไหวใช่ อันนี้ไข่เค็มกับหมู มือแรกไง อิ่มๆ อันนี้เป็นบะจ่างนะครับ บะจ่างนะ แต่ว่ากินได้ไม่เยอะอะมื้อแรกอะ อ๋อ มะละ หมู ขูกัว
อะไรนะอยู่แล้ว ลูกสาวเสียหันฟ้าเหรอเนี่ย โอ้โห
好吃。
ลูกสาวเก่งจังเลย นะ เออ ต้องป้ายที่จอดตรงนี้ ป้ายที่จอดข้างหน้าแล้วข้างๆก็เป็นเรียกว่า ไม่ก็แต่คือไม่ใช่บ้านเรา คือแน่เลยคือร้อน ย้าย
แบตเตอรี่ก็จะใกล้จะหมดแล้วนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ จี้เดี๋ยวคนจู้ โมโมตา